เป็นอะไรมาครับคนไข้
ปวดท้องมา
โอเคครับชั่งน้ำหนักก่อนนะครับคุณแม่ชั่งน้ำหนักก่อน อ่า สิบหกจุดสี่ห้าครับ อ่านั่งเยี่ยวก่อนนะเยี่ยวแล้วเอาใส่ขวดนะจะได้เอาไปตรวจนะคุณแม่ อ่า เปิดฝาก่อนนะครับคุณแม่เปิดฝาก่อน
เยี่ยวเสร็จแล้วเทใส่ขวดเลยค่ะ
ใส่ขวดเลย อ่า
แล้วเอาให้คุณหมอนะคะ จะได้เอาเยี่ยวไปตรวจนะคะ คุณแม่
อ่า โอเคเดี๋ยวคุณหมอตรวจให้นะ
ขึ้นเตียงเลยค่ะ
เตรียมเลย เดี๋ยวเข้าน้ำเกลือให้นะครับคนไข้ เก็บนิดนึงนะ อ่า เสร็จแล้วครับ โอเค เดี๋ยวน้ำเกลือให้แล้วนะครับ จะตรวจสุขภาพฟันให้นะครับอ่าอ้าปาก อ่าฟันแข็งแรงดีไม่ผุเลย ฟันขาวจั๊วเลย โอเคเดี๋ยวแปรงฟันให้นะครับ หาปาก โอเค โอเคเสร็จแล้ว เดี๋ยวตรวจหูให้ด้วยนะครับ โอ้ยขี้หูเยอะจังเลยคนไข้ ขี้หูเยอะจังเลย
เอาดูขี้หูให้คนไข้หน่อย
ดูขี้หูให้ โอเค เดี๋ยวฉีดยาให้นะครับ เดี๋ยวจะฉีดยาชาแต่ทำข้อนะครับคนไข้ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวนอนฉีดเขียนก่อน
ฉีดแขนก่อน
เขียนก่อนอี โอเคเดี๋ยวฉีดตูดด้วย เดี๋ยวฉีดตูดให้
ไม่ใช่ด้วย
โอเคตะแคงตะแคง
ไม่เป็นนะ
อีโอเค เสร็จแล้ว โอเค เดี๋ยวทำคลอดแล้วนะครับคนไข้ โอเค
หมอเจ็บข้อแล้วหมอทำข้อให้หน่อย
โอเคเดี๋ยว ทำข้อเลยนะเอาฉากกันขึ้นนะเอาฉากกันขึ้นสองข้างเลย โอเค เบ่งนะ อืดเบ่ง อืดเบ่งเบ่ง อืดเอ้ยเออออกมาแล้วออกมาแล้ว อุ้ยลูกออกมาแล้วอันนี้ลูกเรา ลูกพ่อเป็นลาบูบูด้วยเอาเบ่งอืดเบ่ง อืด ออกแล้วอ่ะนี่ เออได้ลูกแฝดสองเลย
อ่ะเดี๋ยวคุณหมอเอาไปล้างตัวแล้วก็ใส่รถเข็นนะคนไข้
อ่า ฮะ โอเคล้างตัวเสร็จแล้วเดี๋ยวใส่รถเข็นให้นะคะ ใส่รถเข็นให้
คนไข้ได้ลูกแฝดนะ
ไปได้ลูกแฝด
ดีใจด้วยนะคนไข้ได้ลูกแฝดเลี้ยงทีเดียวเลย
ใช่ อ่า นะคะคุณไข้
เสร็จแล้วเอาขึ้นไปกินนมเลย กินนมคุณแม่เลย
นมคุณแม่เลยนะ
กินนมคุณแม่
นมคุณแม่เลย คนไข้ลุกขึ้นนั่งก่อนนะเดี๋ยวจะให้ลูกกินนมนะ อืม เออเอาไหมโอเค เดี๋ยวลูกให้นะ อ่า นมคุณแม่ อ่าให้ลูกกินนมนะ แล้วจ่ายเงินกลับบ้านนะครับ โอเค โอเค ให้ลูกกินนมก่อน อ่ากินนมเสร็จแล้วใช่ไหมครับคุณแม่ โอเคเดี๋ยวเอาใส่รถเข็นแล้วจ่ายเงินกลับบ้านนะครับ อืม อืม โอเค แปดพันบาทครับ อ่าไหวไหมโอเค เปิดประตูให้นะคะคุณแม่ ค่ะ กลับบ้านปลอดภัยนะ โอเคบ๊ายบาย ชี
โอเค วันนี้เวลาหมดหมดเวลาฝากเพื่อนๆ กดติดตามเป็นกำลังใจให้ช่องพี่มนต์น้องเพชร Channel ด้วยนะ
กดติดตามให้ ที่วันนี้แชร์ด้วยนะคะ บ๊ายบา
บ๊ายบา
ย
ย ฉีดมันเลย